ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมโดมเมืองอรัญนะครับ ก็จะมายิง ง่ามนารูโตะนะครับเป็นยางกลม5 มิลนะครับยิงลูกเหล็กนะ มาดูกันว่าความไกลนะครับ จะ อยู่กี่เมตร ไกลขนาดไหนนะครับมาดูกัน ก็นับดูแล้วก็22 9นะครับมาดูกัน เป็นไงครับเสียงดังฟังชัดเดี๋ยวเอาเป้ามาให้ดูนะครับ ยิงเสีย2ลูกไป นะครับก็จะเป็นรอยปาดนะครับ เข้าตรงนี้นะครับแต่ว่า ทะลุตรงนี้ แต่ว่ามันก็เลยขาด ตรงนี้นะครับ สุดยอดครับผมอันนี้ผมเอา ลูกปืน พลาสติกนะใส่ นะครับ ลูกปืน ยิงปืนลมมาแหละ ปืนลมของเล่นนะครับ โอเคนะง่ามนารูโตะนะครับ ถูกชะตามากครับง่ามนี้ สุดยอดครับ